พะแพ่ม พะแพ่ม สวัสดีครับน้าอ้วน ก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผมอ้าวก่อนอื่นเลยนะครับช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับอ่าวันนี้นะครับก่อนจะมาก็ได้ดูทีมรักครับแมนยูเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไปได้ใน Pre-Season Match นะครับสองต่อหนึ่งนะครับโอ้สบายใจเห็นทีมรักชนะนะครับเอ้า ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะมั่นใจเชื่อใจได้นะจ๊ะเรื่องการเบิกการถอนนะครับไม่มีมั่วไม่มีซั่วแน่นอนรับรองได้นะจ๊ะเอออ้าวแล้วก็นี่เลยครับนี่เลยครับนี่เลยครับขอแนะนำนะครับช่องน้องใหม่ในเครือ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับช่องน้องหมวยพารวยนะครับน้องหมวยจะโยกสล็อตนะจ๊ะไม่ใช่โยกอย่างอื่นนะจ๊ะโยกสล็อตเท่านั้นนะครับน้องหมวยจะโยกสล็อตโชว์อยู่ที่ช่องน้องหมวยพารวยนะครับเพราะฉะนั้นไปกดติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ search ง่ายๆครับน้องหมวยพารวยอ้าวมาวันนี้นะครับมาที่นี่เลยห้องก็อดไลท์ด้วยทุน สามพัน มาโอ้ยวอร์มปืนเดี๋ยวแม่งวอร์มปืนวันยังค่ำ <laughs> เขาเรียกว่าวอร์มมันวันยังค่ำนะครับเอามาไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นมาดูว่าวันนี้น้าจะได้อะไรนะเป็นไอเทมแรกกันลุ้นค่อยๆไม่ต้องรีบเล่นอยู่คนเดียวเออนี่ไม่รู้พรุ่งนี้เขาจะยังไงนะเนี่ยตกลงเขาจะปิดห้างจะเปิดห้างขายของในห้างจะขายได้หรือเปล่าเอองงนี่นะงงข้อหนึ่งมากเลยคือบอกว่าร้านอาหารเปิดได้แต่ให้เฉพาะซื้อกลับบ้านใช่ป่ะแต่อีกข้อหนึ่งมาบอกว่าห้างสรรพสินค้าเปิดได้แค่ซูเปอร์มาร์เก็ตกับร้านขายยากับบริเวณพื้นที่ที่ฉีดวัคซีนอ้าวแล้วร้านขายยาเอ้ยไม่ใช่แล้วร้านอาหารที่มันอยู่ในห้างอ่ะปิดหรือไม่ปิดงงน้าก็งงไม่รู้จะทำยังไงดีงงกับคำสั่งเขาเหลือเกินสรุปคือร้านอาหารเปิดได้ Delivery ได้หรือร้านอาหารปิดเพราะร้านอาหารอยู่ในห้างหรือร้านอาหารที่อยู่นอกห้างเปิดได้ร้านอาหารในห้างต้องปิดน้าบอกตามตรงจ้ะว่าน้างงกับคำสั่งนะครับเอายังไงก็เอาให้มันเคลียร์แล้วก็ได้ทำตัวถูกแล้วอย่าลืมแล้วอย่าลืมสั่งเขาปิดขอความร่วมมือให้เขาปิดอย่าลืมเยียวยาเขาด้วยเด้อเฮ้ยอย่าลืมเยียวยาเขาด้วยนะเฮ้ยเขาลำบากกันนะจ๊ะเอออ่ะมีเพื่อนเข้ามาแต่ไม่รู้จะมีเพื่อนเข้ามาทำเพื่อเข้ามาด้วยเงิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เข้ามาดูหรือไงวันนี้วันนี้น้าค่อนข้างอารมณ์เสียนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่เข้าใจคำสั่งของของที่ออกมาวันนี้เลยสิ้นดีเออ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครนะแค่รู้สึกว่า รู้สึกว่าเห็นใจคนทำงานที่ได้รับอะไรมาที่ไม่ค่อยจะเคลียร์นะจ๊ะ โอ้ยเพิ่งเห็นพี่ข้างบนมาสองร้อยเลยว่ะเฮ้ยสุดยอดนัดละสองร้อยเดี๋ยวนะขอดูหน่อยนะครับ เอ้า ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นนะครับโปรฝากต่อเนื่องนะจ๊ะโปรฝากต่อเนื่องโปรฝากต่อเนื่องคืออะไรสุดๆแล้วไม่มีเว็บไหนมีนะโปรฝากต่อเนื่องคือฝากขั้นต่ำวันละร้อยนะครับติดต่อกันห้าวันนะจ๊ะพอครบห้าวันรับไปเลยโบนัสห้าร้อยบาทนะครับเหมือนที่ฝากมาห้าวันฝากฟรีๆแบบแล้วได้เงินกลับมาฟรีๆให้กดอะไรไปล่ะเออเหมือนได้เงินฟรีๆเลยอ่ะเหมือนได้มาเล่นฟรีๆห้าวันติดต่อกันอ่ะดีขนาดไหนอ่ะไม่มีอีกแล้วนะโปรดีขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะจ๊ะรีบเลยนะครับรีบเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับคำถามนะครับคำถามแจกทุนคำถามที่สามนะจ๊ะเออคำถามแจกทุนคำถามที่สามนะครับเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมารับรองได้ว่าเดี๋ยวมานะครับกติกานะครับทายถูกให้ครบห้าคำถามนะครับได้ไปเลยหนึ่งสิทธิ์นะครับพอครบห้าสิทธิ์นะครบห้าคำถามเท่ากับได้หนึ่งสิทธิ์นะจ๊ะโอ้ยมังกรแตกเยี่ยม
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
ได้เท่าไหร่ขอลุ้นก่อน สามพันโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ้าวต่อเออลุ้นลุ้นเอ้าหูได้อีกอุ้ย เออลงมา โอ้ไม่ลงพันสี่ เอาแต่ก็โอเคแล้วนะ แปดพันหนึ่ง นะครับเข้ามา สามพัน บวกหน่อๆไป ห้าพันหนึ่ง นะครับโอเคเอ้างั้นมาถึงนะครับคำถามที่สามนะครับคำถามที่สามนะครับ ทีมฟุตบอลทีมฟุตบอลที่อยู่ในสโมสร English Premier League ที่น้าอ้วนก๊วนยิงปลาชอบและรักคือทีมอะไรนะครับอ่าใบให้ง่ายมากนะครับชื่อว่าปีศาจแดงนะครับชื่อทีมคือชื่อทีมอะไรนะครับแอบง่ายขนาดนี้นะจ๊ะโอ้ยห้ามพลาดกันนะจ๊ะแล้วอย่าลืมนะครับครบแล้วจะได้มาลุ้นนะครับรับไปเลยนะครับลุ้นแจกทุนสองร้อยบาทห้ารางวัลนะครับโอเคร่วมสนุกกันนะครับวันนี้นะไปก่อนนะ